สวัสดียามเช้านะครับ <coughs> 30 เมษายน 67 นะครับ ของยมทูตนะครับ เริ่มโตละ ดูมะนาวครับ พอได้กินนะครับ หน้าแล้ง 4-5 ต้นนะครับ ออกดอกออกผลเรื่อยๆนะครับ มะนาว <coughs> นี่ อัปเดตนะครับวันนี้ <coughs> อัปเดต ดำปฏิวัตินะครับ ตอนนี้ มีพี่ชายจะปิดนะครับ แม่นี้ ก็พร้อมแล้วก็มั่นใจผมก็แบ่งให้นะครับ เนาะ หลังจากหลุดจองคราวที่แล้วนะครับ เดี๋ยวรอคิวส่งพร้อมๆกันนะครับ ตอนนี้ก็ปิดแล้วนะครับ พ่อพันธุ์ แดงเท่า <coughs> วันนี้ผมจะพามาดูดำรามัญนะครับ เหมือนจะฟักแล้ว ได้ยินเสียงลูกไก่แล้วครับ จึ๊บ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 แล้วครับ ฟักออกมาแล้วนะ นี่เขาออกแล้ว เมื่อวานก็ไม่ได้มาส่องดูนะครับ แต่ได้ยินเสียง นี่ออกแล้วครับ ออกแล้ว ได้กี่ตัวนะครับเนี่ย เดี๋ยวดูก่อนนะครับ เสียกี่ฟองเนี่ย ได้กี่ตัวเนี่ย ไข่ 10 กว่าฟองนะครับแม่นี้ ดำรามัญ เดี๋ยวผมดูกัน อ๋อ 1 2 3 4 8ครับ ไข่เป็นเยอะมากครับแม่นี่ ดำรามัญ เดี๋ยว <coughs> โอเคแค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวผมดูไข่ก่อนมีเชื้อหรือว่าไข่เสียหรือว่าไงเนาะตอนนี้เหลือ5ฟองนะครับ สำหรับพี่ชายที่จองยกคอกไว้นะครับ ก็ตอนนี้อัปเดตให้นะครับลูกไก่ เกิดละนะครับ